ที่ไหนจังซัวแถว บ้านไหนเขาพากิน อร่อยดีกับอันเขาจี้เดี๋ยวนี้
กินไม่ได้บ่
สั่งไป มาส่งหนองไว้สักนี้แล้ว
ตายซะ
มาพูดแม่มึงเนี่ย โอ้ เขาว่าตายฟ้ามึงมาสิมาตายซะจากไหน โอ้ยลูกท่านพี่นี่ สวัสดีครับบอสโจ
โอ้ยกูขนขิ้งลุกยาวได้บ่เนี่ย
บอสโจก็มา โอ้ยจะแม่นว่าจะเป็นรอจะเป็นงามจะเป็นผู้ดี อันนั้น มือนั้นข่อยกับเบิ้งแต่คลิปเจ้าหนนะคันบ่ได้เบิ้งคลิปเจ้านอนกับว่าหลับมันได้หัวหนนะมึงควงหยังเดี๋ยวนี้
มันเป็นวันจู่เนี่ย
ผู้ใด
พยยุทธนาแหละ
เดี๋ยวผู้ใดพามึงมา
ไม่หลอด
เด็กน้อยมันบ่ตัวครับ
โอ้ยลูกจะได้ทอดละพี่แถว
เอาลูกเจ้าจีนี่
ลูก
นี่นะ
เออ
ลูกอีหลีติ
ไว้ลูกอีหลีเหรอเป็นออกมาพวดพวดนั่นแหล้ว
แม่แม่ คนขึ้นหน่อยแก
เออ มาหน่อยจังไหนเสียเงินหั่นน่ะ มันเล่างานฟรีบางฝั่งที่มีมองอยู่หั่น แต่สร้างขึ้นอย่างนี้พูดเบ้าถือขี้หัวยุ่มยุ่มตัวเพิ่นนั่นน่ะ เอาขอเสียงคนที่ถือเลขนะเร็ว น่า ลองเบิ่งซะแล้วฝันเอา
เอาอย่าบอกเพิ่นไปตัวทีตัวนั้นโอ้ยพ่อได้เพิ่นถือรถเพิ่นด้วยนี่
เอากับฝันเอาขันฝันคิ้วกับที่ถึก ขันฝันบ่คิ้วก็คือว่าหั่นละ
โอ้แม่นความเล่าว่าฝันเอาจังสิถือเลข
เออ
อันนี้ลูกเจ้าทีนี่ ซื้อว่าจังไหนล่ะครับ
ลูก เจ้าเสียเอาซื้อเล่นหรือซื้อเขาโรงเรียน
เอามีหลายซื้อปะนั่นติ
ซื้อเล่นมันน่ะซื้อน้องฟ้า
ฟ้าใส
ฟ้าสั่งมาเกิด แต่ว่ามูมันเอิดอีนุช
นุช
เออ
นุชจรี
โทเอ๋ยมนุษย์ แต่ว่าซื้อของโรงเรียนน่ะน้องปี
ปีใหม่
อัปปี
แต่ละซื้อจะมันสรรหาคักแน่เนาะ
เอ้ย มาว่าแล้ว
สิภาพไปอย่างไรแม่
ว่าสิมาฝากสนอกคือได้ยินข่าวว่าเพิ่นรับสมัครอันนักแสดงค่ายอ้อ
ฝากเลย ฮะ
ภาคแรกคอยติดตามมาซะเลยคอยมากหลายหนังค่ายอ้อดาราแต่ละคนเพิ่นขัดเป็นมันโอ้ยคอยนอนกับบ่หลับเออ
มักข้างไข่ ข้างไข่ผู้ใดหลายที่สุดอ่ะ
ข้างไข่ที่สุดบ่
เออ
อีนั่งแหวว
โอ้สัมพ่อประเด็นทรงผมเนี่ยคือจัง
ไม่ ทรงผมกับเฮ็ดทรงผมอีนั่งแหววนี่เด่น
นี่นะ
คือได้ยินข่าวว่านั่งแหววก็เป็นนางเอกอยู่นี่บ่
นี่แหละครับออมแอมออมแอม
อีหลา
นางเอกอยู่นี่แหละ
ปาก
แต่ว่าว่าสีได้เรียนในแต่ละระดับมันต้องผ่านการเทคทดสอบด้วยครับมันต้องมากไม่ความสามารถโดยเฉพาะความจำในการท่องบท
เรื่องความจำเรื่องความสามารถลูกข่อยบ่เคยผิดหวัง
เนี่ย
เออ
เอาขวาจังไรได้สนะ
เอาบักละโอ้ยอีหละ มึงบ่ต้องย่างลงไปเต้นจ้อนลงมาหันเร็ว เนี่ยกูบอกให้เต้น
มันติว่าคุมกับไม่
เต้นลงไป นั่นแต่ว่าคือบ่
คือหยัง
คือกบตัวน้ำนี่
กูสิเศร้ากินกบแต่มื้อนี้เป็นต้นไปเอายางงามๆยางงามๆไปทางหน้าเด้อยางไปหาพี่หาน้องพุ่น
เออ
ชมเอ่ยชมงามมาลามแพ้
โอ้ย มึงกับเบิ้งเนี่ยเป็นหยังขอแป้งหั่นน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวละ ไปฮอดแล้วผู้เห็นผู้สาวงามบ่ เอาเอาเดี๋ยวหา
ใส่
เอาท่านหันหันมึงเห็นผู้สาวงามมึงจีบเลยใส่คำคม
ฮัลโหล
บุ้ยพุ่นพุ่นแกทั้งพุ่น
จะแม่มึงเด้อบ่เบิ่งมึงเนาะ มึงเห็นงามๆมึงจีบเลยใส่
ใส่คำคมใส่คำคมใส่เลย
ใครรู้ตัวว่าสวยยกมือขึ้น
โอ้โอ้
อุ้ยบ่มันเอานั่นเด้นั่นเด้นั่น สวยยกมือแล้ว
แต่ว่ากูเบิ่งมือมันมือผู้ชายเด้
บอยผู้สาวผู้งามก็ยังไม่ได้ไหม
อาติ
เออ
เอาเอาเอาสนิทจีบเลย
นั่น บุ้ย
มันหมาข้อ
ผู้หญิงไม่ต้องกรีดตาให้คม
อืม
เพราะผู้ชายชอบมองนมไม่ใช่มองตา
วัว เออ ว่าธรรมดาเอาไหมเอาไหมบัตรเอาคำคมประจำตัวลูก
อนิจจาเกิดมาขาไม่ยาว อยากจะก้าวอยากจะเดินเกินใฝ่ฝัน ถ้าขาฉันยาวฉันจะไปไล่ล่าฟัน ถึงขาสั้นแต่หำยาวน้าสาวเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลาละไปเอาหนังกระติกมาให้แม่เนี่ย
ไม่หยัง
สิยิงนกเจ้าล่ะ มันเป็นตะข้าว
เอากูไม่ต้องกินปลาขอนเลยสิ
มันเป็นตะข้าวแต่เรา อุ้ย นี่ยังอ่ะ
เอาไปใหญ่คือคุยคักคุยแน่กระดอกเดียลูกเจ้าแหม่
โอ้ยบ้าบ้าเหรอลูกฉันเก่ง้เนาะ
เอ ยซื้อหยังล่ะลูกเจ้านั่น
ซื้อเงา
เงา
เอาเง่าหยังคือที่สั่นแท้
ประกอบไปซับแม่งบอก
ขาก็ว่ามันมันขากบภูเขาหรอกเราวะ ขาเขาไม่ดีดครับ
ว้าย
นี่ตัว เนี่ยลูกข่อยนี่แห้งเก่งคัก
ใส่
โอ้ยนี่แหละเนี่ย
ผู้เจ้าอย่างปอด
มึนกับมึนลวงกับลวงคอยบอกคอยสอนเอาจังไหนคอยก็ได้
ว่า เนี่ย
โอ้ยบอกว่าได้เดียวกันรุ่นนี่
เออ แมนร้องเพลงให้โซ่พี่น้องให้ร้องเพลงเก่งเก่งเลยพ่อเฒ่า
ร้องเพลงก็ได้
ว้ายมันมีปากไหม เอาล่ะเอาอันยังเกาะลูกแพ้ลูกแพ้ให้พี่น้องเขาฟัง
โยนแค่ดาวาสนาละบ่ได้จีดา แย่งก้าวก้าวรองเท้าบ่ได้ขาดมา
พ่อพ่อลูกพ่อ
พูดกระซองคอยหยอดไว้ไว้แล้วว่าไฟใช้งาน
พ่อ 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 บักปอบนี่ก็ได้ว่าร้องมันก็ร้องรวดพอดีแม่
พวกตลาด
ว่าพ่อมันก็พ่อที่ละลูก มันคือมึนครับเถอะมึงนี่แม่ เอาอันไม้ไทย
นี่อะไรเนี่ย ยักไป ป้าหมู
ขอเงินนะครับ
ว่า
ขอเสียงขอเสียง
ขอเสียงนะครับ ปรบมือต้อนรับแห่ช่วยคนใจแห้งให้มีแรงชื่นบาน
เอาเอาละลูกพ่อ พ่อพ่อ
จำได้แน่นอ
พ่อ
นักร้อง
พ่อ ว่าพ่อกับพ่อได้ไหมเราปัญหาหลายของเรามึงเนาะ
ปัญหาหลายอีก
เออ
เจ้า
บักฮาเนี่ยให้ขับรถ
มึงเจ้ามีปัญหาหลายปานนั้นติ
ให้ขับรถว่าสั่นใบสั่งเป็นฟันเหรอรถ อืมควายสองตัวมีกี่ขา
แปดขา
อาเธอ
อ้าว
ผมมากินไงแท้
มันเก่งเขาได้ลูกคอยนะควายสี่ขามีกี่ตัว
ตัวเดียว
เขามีกันทั่วโลก
ตายปะ
ทำไงถึงจะเอาควายใส่ตู้เย็น
ก็เปิดตู้เย็นแล้วเอาควายเข้าไป
มึงต้องสับควายเป็นชิ้นๆก่อน ทำไงถึงจะเอาม้าใส่ตู้เย็น
ก็ต้องสับม้าเป็นชิ้นๆก่อน
มึงต้องเอาควายออกมาก่อน
ถามขึ้นเนี่ยพอ ม้ากับควายวิ่งแข่งกันใครชนะ
ม้าชนะ
เออเออ
ควายชนะ
เอาควายชนะได้ไง
เพราะว่าม้าของมึงยังอยู่ในตู้เย็นอยู่เลย
เอามันมีตัวเดียวเท่านั้นจริง
หาม หัวพอมึงเนี่ยนี่
นี่ยังไงนี่
สั่ง
เจ้าบ้านเนี่ย
อุ้ย
อำเภอ ไม่ยังเจ้าหดเองอย่างเจ้าย่านสมองไม่ตีหัวมันก็เจ็บได้นี่แม่
ได้แล้วเนาะ
อำเภออะไรอยู่บนร่างกายคน
หมูมีหรอก
ไว้นี่ไงหัวหิน ใต้หัวหิน
มันบ่มี
นี้สีคิ้ว ถัดจากสีคิ้ว
มันบ่มี
นี่ตาคลี
สู้ๆพ่อสู้ๆ
ยัง ใต้ตาคลี
มันบ่มี
เนี่ยสูงเนิน ถัดจากสูงเนิน
บ่มีดอก
ว้ายนี่ปากช่อง
ทางน้ำแน่ กินเลย อ่ะ
เอ้ยเอ้ยด้ามด้าม
ไม่ยัง
เอาพี่ปอบเผลอบ่ได้เนาะเจ้าเนี่ยเนาะ เออ
ใต้ปากช่องคืออำเภออะไร
โว้ย
จังหวัดอะไร
มันไม่มี
มันไม่มีได้ยังไงนี่ไงโคราช
เขามีแต่โคราช
กระซัง ใต้โคราช
โอ้ยมันไม่เอ้ยมันไม่มีมันมีที่ไหนหรอ
จังหวัดอะไร ทำไมจะไม่มี
อะไร
นครพนม ใต้ นครพนมคืออำเภออะไร
หมดแล้วครับ
ไม่หมด
อะไร
วังสะพุง
โอ้ใต้วังสะพุง
ไม่มี
นี่หนองย่าไซ ติดกับหนองย่าไซ
ไม่มี
ชุมพวง ข้างๆชุมพวง
ไม่มี
นี่สองพี่น้อง ติดกับสองพี่น้อง
ไม่มีแล้ว
สากเหล็ก ใต้สากเหล็ก
ไม่มี
นี่ห้วยขาแข้ง ใต้ห้วยขาแข้ง
ไอ้ห้วยขาแข้ง
ทับกระดาน
ไม่มี
ใต้ทับกระดาน
ไม่มี
ชัยบาดาล
เอาน้ำเนี่ย ไม่เห็นคักเห็นแน่แท้
โอ้ย
พระอะไร
เหรอ
ไม่ห่มจีวร
โอ้ยเอาพระมาเล่นสมอง
ระดัง
พระแก้ผ้าอาบน้ำ
พระประแดง
โอ้
พระอะไร
พระประแดง
ไม่โกนผมไม่ห่มจีวร
โอ้ จะตีนักและเถ่าเออ พระอ่าพระญี่ปุ่น
พระเยซู
มา มานี่ เก่งครับเก่งแน่สับบอยยุหันละยุหันละมาให้มาเอาไม่ไป ลูกเจ้ามา
ลูกไอ้เอ๊ะลงมาลวด
เอ๊ะ
เอ๊ะ
อืม
ลองเบิ่งตัวกับลูกข่อย
ลองดูไหม
พร้อมยัง พร้อมยัง
ได้ไหม
ไก่พม่ามีกี่ขา
อ่ะ
ฮะ
ไก่พม่ามีกี่ขา
ห่วยไก่อยู่ใส่มันก็สองขาเหมือนทั่วทั่วโลกเนาะ สอง